ก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงยังมีบูธที่จากญี่ปุ่นเนี่ยที่เข้ามาร่วมงานนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและที่สำคัญเนี่ยนะมีล่ามที่แบบคอยแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยให้บริการสำหรับใครที่สนใจด้วยนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับผม
และงานนี้ค่ะเราก็มีศิลปินที่หน้าตาละม้ายคล้ายสาวญี่ปุ่นพี่เต้ยอย่างสาวลุลาเนี่ยนะคะมาร่วมพูดคุยประแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
อ่ะ ครับผม
แล้วก็รวมไปถึงยังมีมินิคอนเสิร์ตจากเธอด้วยนั่นเองแต่ว่าภาพบรรยากาศเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามค่ะ
อืม
It's a beautiful day. 窓から見上げた景色にいつもと違う紫の雲が。
大変な勢いで増えてます。えー、今年のしがつ、えー、ソンクランのお休みのあった年ですね、時、月。えー、この月には一月で約じゅうまんにんの人が、タイの人が日本に行きました。えー、そして、えー、日本は、日本の観光地はタイの人で埋め尽くされました。
舞い上がれ夜を越えてあの空の向こう側へ。自分の弱さ変えれるはずだから、モノクロの世界好きな色に染めちゃえば。
ก็เคยถามตัวเองเมื่อไรจะถึงปลายทาง ต้องเดินต้องหลงทางไปไกลไหม ก็เคยคิดท้อใจ ทำไมมันยากเสียจริง ว่าจะพบตัวจริงนั้นไม่ไกลไหม ลองทำใจ ไม่รักใคร ก็มีเธอเดินเข้ามา เปลี่ยนแปลงให้ใจไม่เหมือนเดิม คงเป็นเธอที่ฉันรอคอยเส้นทางที่เคยเดียวดายต่อจากนี้ไปให้เธอรู้ทางขอบคุณรักที่เธอตกลง รักกัน Oh yeah ขอบใจ เธอนั้นคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงเธอนั้นคือความลึกซึ้งของสุด หัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายฟ้ารักคนอื่นไกลๆที่ย้อนมา มาหา กัน ไม่เคยสัญญา ไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเจ้าเอ๋ยไม่เคยคิดเลยใคร ไม่ทันเท่าไร ก็เพลอก็ห่วงหาก็ห่วงวันถึงคราวห่างกันเพิ่งรู้ว่าใจเปลี่ยน เราจะกี่โมงก็ยังไม่นอนยังมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ เธอมันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงเธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายฟ้ารักคนอื่นไกลๆที่ย้อนมา มาหา กัน จะกี่โมงก็ยังไม่นอน ยังมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ เธอมันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงเธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายฟ้ารักคนอื่นไกลๆที่ย้อนมา เธอมันคือความคิดถึงฉัน
目指す先は遠いけどたどり着くよきっと遠回
นะคะเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นคำถามแรกก็คงจะไม่พลาดอะค่ะเคยไปประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
りで。
บ่อยมาก
บ่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในประเทศที่เหมือนถ้ามีเวลาก็จะเคลียร์เจ็ดวันขึ้นไปใช่ค่ะ
เคลียร์งาน ต้องไปนานๆใช่ไหมคะ
เจ็ดวันขึ้นไปค่ะ
แล้วไปญี่ปุ่นมาชอบชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นบ้างคะ
อืมจริงๆสิ่งที่ชอบที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นบรรยากาศอะ
บรรยากาศใช่ไหมคะ
ใช่คือเหมือนว่าพอเราไปสถานที่ต่างๆแล้วอะมันมันเหมือนพอมันซึมซับวัฒนธรรม
ค่ะ อืม
เราจะเราจะรู้สึกได้ว่าแบบอย่างยกตัวอย่างเช่นเกียวโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
คือแค่ไปนั่งมองแบบ
ก็ซึ้งแล้ว
แม่น้ำอะไรเงี้ย
ใช่
แบบไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็หมดเวลาไปแล้วครึ่งวัน
ค่ะ ครึ่งวันเลยนะคะนั่งมองแม่น้ำครึ่งวันเลยนะคะแต่เข้าใจว่าความรู้สึกอะค่ะมันอินมันซึมซับเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มันเป็นใช่มันมันเหมือนเป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกว่าไปแล้วสบายใจผ่อนคลายอะไรเงี้ย
สบายใจเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีเขาเรียกไปกินข้าวเย็นแล้ว
ต้อง
โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะありがとうございます。
เป็นยังไงคะพี่เต้ยค่ะกับภาพบรรยากาศ
ครับผม โอ้โหเมื่อกี้ดูแล้วเดี๋ยวขอไปญี่ปุ่นกันเลยดีกว่า
จะไปเลยเหรอสิรายการยังไม่จบอย่าเพิ่งไปอีกสองเบรก
อยากอยากไป เอายังเหรอ ดูแล้ว ดูแล้วอยากไปเหมือนกันนะครับอืม
จะบอกว่าที่เราเห็นเห็นที่แบบในภาพที่คนเยอะมากๆเนี่ยจะบอกว่าเป็นความสนใจจากคนไทย
ครับผม อืม
และในงานเนี่ยจะบอกว่าแบบเฮ้ยเขาจะมีแพ็กเกจทัวร์ที่แบบราคาถูกหน่อยเฉพาะภายในงานนี้ก็มีส่วนลงส่วนลดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคนไทยจับจองตั๋วกันเยอะมากภายในงานพี่เต้ยคะ
ครับผม ถูกต้องเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้หลายๆคนนะถ้าเป็นพี่นะสมัยเก่าๆหน่อยคือก็ไม่ได้ชอบญี่ปุ่นมากเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างแรกคืออาหาร
เออ อือหือ
ราเมงบ้างซูชิบ้าง
แซะปะไอปลาดิบ
ประมาณนั้นพวกนี้แต่ว่าเห็นเขาว่าเดี๋ยวนี้มีเป็นดิสนีย์แลนด์แล้วใช่ไหมฮะอืม
ใช่แล้วค่ะเราก็จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วเนาะพี่เต้ยเนาะเขาจะต้องมีการแบบทำเรื่องขอวีซ่าเพื่อบินไปประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้นะคะคนไทยหลายๆคนที่ชื่นชอบในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ครับผม อ่า ครับผม อืม
ยิ้มได้เลยทีเดียวค่ะเพราะว่าคุณอยากจะไปตอนไหนเนี่ยจองตั๋วจองที่พักที่โน่นแล้วบินไปได้เลยค่ะในระยะเวลาแค่ไม่เกินสิบห้าวันนะ
ครับผม โอ้สิบห้าวันนี้ก็ถือว่าเยอะละอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ถือว่าน่าจะเต็มอิ่มนะกับการพักผ่อนกับการชาร์จแบตนะครับหลายๆคนอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงานน้องเบลสนใจไหมครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ไปสักสามเดือนแล้วกันหนูอะ <laughs> ไปสามเดือนแล้วเราก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างที่น่าสนใจอย่างตอนนี้ที่
<laughs> สามเดือนนะ เออ อืม ครับผม
Universal Studio ก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบเหมือนฉากที่ถ่ายทำในแฮร์รี่พอตเตอร์ให้เข้าไปท่องเที่ยวกันด้วยในนั้นค่ะ
นี่ไง อ๋อ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่า Sanrio Land
ซาริโอ
คือในนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวการ์ตูน Hello Kitty
คิตตี้
คือแล้วก็มี My Melody
แบทแบทมารุ อ่าอ่า
อ่าไอตัวการ์ตูนที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงสีชมพูอ่ะคือจะเป็นเมืองเขาทั้งหมดเลยพี่เต้ยมีแบบคือทุกอย่างในนั้นจะเป็นสีชมพูแล้วเป็นคิตตี้เป็นตัวการ์ตูนพวกนี้ทั้งหมดรวมไปถึงแบบมีเป็นเมืองเป็นของเล่นเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้วงวงแบบเนี้ยชิงช้าสวรรค์น่ะ
อ่า อ่าฮะ โอ้โห ครับผม โอ้โห อันนี้นี่พูดนี่คือไปมาแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปเมื่อวานเขามีบูธของเขาไง
อ๋อ แหมพูดเนียน
ที่แนะนำการท่องเที่ยวไปหยิบมาดูไปหยิบโบชัวร์มาดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคดีดีอ่ะใครที่รู้สึกว่าอยากพักผ่อนนะครับแบบว่าไปทั้งครอบครัว
ใช่แล้วค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่โอ้โหเป็นอีกหนึ่งประเทศที่
ถูกต้อง เราก็จะไป
ครบนะอืม
แช่น้ำแร่ออนเซ็นน้ำร้อนๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปกินปลาดิบ
เออออนเซ็นกินราเมง
แล้วก็ไปช้อปปิ้งชิบูย่า
เออประมาณนั้น นี
แล้วก็โอซาก้า
่ นี่ไปมาหมดแล้วปะเนี่ย
ไม่ได้ไป ไปศึกษาในงานนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคนะอ่ะใครที่อยากไปก็รีบๆไปแล้วกันนะครับแล้วก็ที่มันคือนะฮะก็เป็นหนึ่งประเทศนะครับที่อย่างที่บอกไปครบนะฮะไปแล้วครบนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ อือหือ ใช่แล้ว ทุกอย่างเลยทีเดียวสำหรับประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ถูกต้องครับอ่ะแต่ว่าวันนี้นะฮะเบรกนี้ หมดแล้วนะครับเบรกหน้าสำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวคราวนะครับวงการฮอลลีวูดนะฮะรวมไปถึงเกาหลีก็มี
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าฮอลลีวูดกับเอเชียดีกว่าเออ
นะฮะรอติด เออนะฮะแล้วก็ยังมีเฉินกวานซีโอ้โหบอกว่าพูดถึงชื่อนี้รีบโอ้โหชื่อสาวๆผุดขึ้นมาเต็มเยอะมาก
<laughs> คือเห็นภาพสาวๆในสต็อกของเขาเลยใช่ไหมพี่เต้ย
<laughs> โคตรเยอะเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้เฉินกวนซีนะฮะจะมีอะไรมาอัปเดตแล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ